กระทรวงยุติธรรมร่วมกับสมาคมการค้าวิสาหกิจจีนไทย บริษัทสำนักงานกฎหมาย DTL จำกัด และสมาคมพันธมิตรกฎหมายไทยจีน จัดสัมมนาความร่วมมือด้านกฎหมายไทยจีน ฉลอง 50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีน เพื่อผลักดันความร่วมมือทางกฎหมายระหว่างสองประเทศ ให้เกิดมิติใหม่ในการสร้างโอกาสและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อวิสาหกิจจีนและไทย ในการร่วมมือกัน และสร้างมิตรภาพทางเศรษฐกิจที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ภายในงานยังมีการลงนามข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถาบันอนุญาโตตุลาการของไทย กับสถาบันอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ นครกวางโจวประเทศจีน และบริษัทสำนักงานกฎหมาย DTL จำกัด และระหว่างสมาคมการค้าวิสาหกิจจีนไทย กับศูนย์ระงับข้อพิพาททางเลือกระหว่างประเทศไทยจีน TCIAC เพื่อกระชับความร่วมมือในการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ต้องการลงทุนในประเทศไทย และเผชิญปัญหาทางกฎหมายหรือข้อพิพาททางธุรกิจ นอกจากนี้ยังมีการจัดงานฟอรัม หัวข้อการแก้ไขข้อพิพาททางการค้าอย่างมีประสิทธิผล สำหรับวิสาหกิจจีนในประเทศไทย โดยมีตัวแทนจากภาคธุรกิจจีน และตัวแทนจากทนายเข้าร่วมให้มุมมองเชิงลึก พร้อมการบรรยายในหัวข้อ กลยุทธ์การป้องกันและรับมือความเสี่ยงจากมาตรการการค้าของยุโรปและสหรัฐ
大头律师事务所到今年为止有在泰国有10年的时间，我们服务的企业投资泰国有超过1400家中国企业，投资服务的贸易金额应该达到150个亿美金。所以大头律师事务所在泰国发挥了重要的中泰两国的投资和贸易的桥梁。我们可以给我们很多的中国投资者能够用中国的语言方式来表达和解释来泰国投资需要注意什么样的法律查明，需要注意什么样的风俗习惯，泰国有什么的文化需要我们去了解的、去熟悉的，这样可以帮助就是我们的中国企业能够在进入泰国市场方面能够得到两国的这种高度认可吧。